สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องสุยหนังนะครับ วันนี้เราจะมาทำการบ้านเกี่ยวกับหนังเรื่อง 4 Kings นั่นเองนะครับ เราจะไปชมตัวอย่างนี้พร้อมๆกันก่อนนะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
มึงนี่สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดเลยนะแล้วในสมองพวกมึงอะเคยคิดเรื่องดีๆมั้งไหม
คนดีๆเยอะแยะเสือกไม่เอาเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้ว่ะ กูว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ มันสอนให้เราเอาตัวรอด
มึงไม่ต้องคิดมากนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ
มึงเก็บข้าวของจากบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
สำหรับกูอ่ะเพื่อนกับสถาบันเนี่ย แม่งสำคัญเท่ากัน
งานหินเหล็กไฟปีเนี่ย กูว่ากนกพายุแม่งเอาแน่ ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
แต่ถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะวะ
แต่เหมือนมึงกับกูจะดวงชง
สนใจแค่โชว์กูเลยไหม
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกัน
เตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสัส
และอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคต
ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคต แต่ว่าผมก็มีหัวใจนะเว้ย
แล้วก็คมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุดกูไม่เคยกลัวแม้จะโดน
มึงอย่าเสือกไอ้เพื่อนกูเกิดมึง
กูไม่สนใจแม่กูนอนกลุ้มเพื่อนคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะตีมึงอย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเสียงปืนดังพวกมันไม่เสือกเหรอปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเผลอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อน
ไม่ในวิทยา
ถ้าเป็นเพื่อนเกลอ
ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมตื่นเต้นมากและผมรอดูอยู่นะครับ จน พอดูตัวอย่างนี้แล้วผมรู้สึก อยากซื้อบัตรอยากซื้อตั๋วหนังอะไปดูเลยนะครับ ก็เราจะมาทำความรู้จักนะครับว่า 4 Kings คืออะไรนะครับ อันนี้คลิปนี้เป็นสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าหนังเรื่องนี้กำลังพูดถึงอะไรแล้วตัวละครเป็นใครนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยกัน 4 Kings นะครับเป็นเหตุการณ์ 4 สถาบันนะครับ ก็คือมีอินทระ ประชาชื่น บูรณพล และก็กนกนะครับ 4 สถาบันนี้เขาจะเป็นคู่อริด้วยกันนะครับ คือพอเจอที่ป้ายรถเมล์ก็ตีกันตรงป้ายรถเมล์เจอที่ไหนก็ตีกันที่นั่นนะครับ ซึ่งในภาพยนตร์นี้นะครับ ผู้กำกับพุทธิพงษ์นาคทองนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปคลุกคลีนะครับกับพี่ๆอดีตช่างต่างๆนะครับ ในสถาบันทั้ง 4 สถาบันนี้นะครับ ไปคลุกคลีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพื่อทำความเข้าใจเพื่อที่จะรู้จักเพื่อนำมาต่อยอดเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งกินเวลาไปกว่า 7 ปีเลยนะครับ โอ้โห เป็นผู้กำกับที่ทุ่มเทมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็นะครับในเรื่องนี้มีนักแสดงนำนะครับ ก็มีพี่เป้อารักษ์นะครับ แสดงเป็นดาอินทระ แล้วก็พี่นัทกิจจริตนะครับ แสดงเป็นโอประชาชน แล้วก็พี่จ๋ายไทยทศมิตรนะครับ แสดงเป็นบิลลี่อินทระ แล้วก็พี่ทูศรีราชนะครับ แสดงเป็นเอกบุรณพล แล้วก็พี่บิ๊กดีเจลานะครับ แสดงเป็นญาติเด็กบ้านนะครับ แล้วก็พี่ภูมิรังสีธนนนท์นะครับ แสดงเป็นรูแปง แล้วก็พี่โจอัครินทร์นะครับ แสดงเป็นมดประชาชนนะครับ จากตัวอย่างที่เราดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีนักแสดงหลักๆ ที่เราเห็นแล้ว แต่ในตัวอย่างเนี้ยเราจะเห็นนักแสดงสมทบอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือพี่แหลมสมพล ก็แสดงเป็นบางกนกนั่นเองนะครับโฟคิงนะครับก็ในตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเขาชื่ออะไรนะครับ แต่หลายๆคนสงสัย เอ๊ะ แล้วเป็นใคร แล้วมีความสำคัญยังไงทำไมมีชื่อตัวละครเหล่านี้ครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าชื่อบุคคลเหล่านี้นะครับ ในตัวละครเหล่านี้ เป็นคนจริง ๆนะครับ มีอยู่จริง ซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะดูหนังนี้ด้วยความเข้าใจแบบลึกลงไปนะครับ ก็สามารถติดตามที่ช่องอาชีวะทีวีได้นะครับ ก็จะมีพี่หลังนะครับ เป็นคนสัมภาษณ์พี่ๆจากสถาบันทั้ง 4 สถาบันนี้นะครับ แล้วก็สถาบันอื่นๆอีกมากมายนะครับ เราก็จะได้รู้จักกับตัวละครทุกๆคนนี้แน่นอนครับ ผมแนะนำว่าให้ไปดูช่องอาชีวะก่อนนะครับสำหรับ 4 Kings นะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่หนังที่วัยรุ่นถือมีดถือปืนไล่ยิงไล่ฟันกันอย่างเดียวนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็นหนังที่ สอดแทรกคำสอนหลายๆคำสอนมากนะครับ เพื่อที่จะ งดการใช้ความรุนแรงให้แก่เด็กรุ่นใหม่ได้รู้และได้ตระหนักและได้เข้าใจว่าผลลัพธ์ของความรุนแรงนั้นมันจะเป็นยังไงในวันข้างหน้านั่นเองนะครับ ใน 4 Kings เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เหตุการณ์หนึ่งที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเหตุการณ์ในคอนเสิร์ตช็อตชาร์จช็อคนะครับเหล็กคำรามคอนเสิร์ตนี้ถูกจัดเป็นครั้งที่3นะครับ และคอนเสิร์ตนี้ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการแสดงไปจนจบตามแผนที่เขาวางไว้ได้นะครับ เพราะด้วยเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทหน้าเวทีนั่นเองนะครับ ก็พี่ๆ4 Kings นี่แหละครับ ก็ จัดกันเลยนะฮะหน้าเวทีนั่น แล้วก็สหในงานในวันนั้นก็ไม่สามารถควบคุม ไว้ได้นะครับ จึงต้องยุติกลางทันนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับก็มีวงหินเหล็กไฟนะครับ เป็น วงสุดท้ายนะครับที่ได้เล่นแล้วก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องยุติการแสดงนะครับ ก็ วงพี่ๆเขาก็ไม่สามารถที่จะเล่นการแสดง ได้เต็มรูปแบบที่เขาวางแผนมาไว้ได้นะครับ แล้วก็ในเหตุการณ์เนี่ยพี่โป่งของเรานะครับ ก็หลั่งน้ำตานะครับ ด้วยความ เสียใจนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นจริง และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ในเหตุการณ์คอนเสิร์ตเนี่ยมันยังมีคลิปอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถไปตามดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับ ก็ search เลยช็อตชาร์จช็อกเหล็กคำรามนะครับ มันจะมีตอนที่พี่โป่งร้องเพลงเพลงยอมนะครับ ท่อนนั้นนะครับพี่โป่งก็หลั่งน้ำตาออกมานะครับ โอเคครับสำหรับหนัง 4 Kings เนี่ยใน trailer ที่ผมได้ดูมา ผมก็ประทับใจหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งในวงการหนังไทยเนี่ยที่มันจะดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อมั่นมากเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาทุ่มเทอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น character ตัวละครเขาเจาะลึกนะครับเขาคลุกคลีเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพี่ๆที่เป็นตัวละครเหล่านั้นนะครับ ก็ผมขอเชียร์ว่าให้หนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จมากๆครับ แล้วก็หวังว่าคนที่มีอคติต่อหนังนี้นะครับ ผมขอพูดผ่านทางนี้เลยแล้วกันว่า ลองเปิดใจดูนะครับ เปิดใจแล้วไปดูดีกว่านะครับ ผมเองก็ต้องเปิดใจแล้วก็ไปดูเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะผิดหวังหรือไม่ผิดหวังยังไง ผมก็ขอไปดูก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ช่องสุยหนังนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่วงทำการบ้านนะครับ เป็นการบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็หยิบยกสิ่งต่างๆ มาอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆกันนะครับ ก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็ขอฝากทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สุยหนังขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ